สวัสดีจ้าพี่น้อง คือเก่าแล้วเนาะมื้อนี้อะ ตกแลงมาก็หาแนวอยู่แนวกินอีกแล้วจ้า แนวกินของเฮามื้อนี้ก็คือหน่อไม้เด้อพี่น้อง กินได้ซุมื้อมื้อนี้ กินได้ซุมื้อเลยหน่อไม้เนี่ย มันเป็นของหากินหาได้ง่ายตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนของเพิ่นคือกันเด้อพี่น้อง อยากกินก็เลยโทรมาหาเพิ่นว่า มีหน่อไม้บ่ เพิ่นก็ว่ามาเลยนะ หน่อไม้จนใหญ่จนสิเป็นกอไผ่แล้วว่าซั่น ก็เลยฟ้าวไปเอามากินพี่น้อง ย้อนว่าอยากกินต้มหน่อไม้ใส่ใบยะนาง แล้วก็ตำแจ่วกะปิ อยากกินแฮงหลายก็เลยไปหาไอ้เพิ่นที่มี เพิ่นมีกอหน่อไม้เนาะ ไปแล้วก็ไปชมความงามของสวนเพิ่นค่ะ เพิ่นก็มีป่ากล้วยเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลย มีทั้งกล้วยน้ำว้า มีทั้งกล้วยหอมทอง เจ้าของสวนเพิ่นก็บอกว่ามีปลีกล้วยเด้ มีปลีกล้วย มีแต่ปลีงามๆ เลยตั้งหลายอัน ก็เลยย่างเข้าไปในสวนกล้วยเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นป่ามันของเพิ่นค่ะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งต้นกล้วย ไปเบิ่งสวนกล้วยเพิ่นเด้อพี่น้อง เบิดย่างส่ายดากไปแล้วไปเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวาปานเวทีนางงามเอาโลด <laughs> เกือบล้มใส่ต้นมันเพิ่นแล้วเนาะนี่ ป่ากล้วยเพิ่นก็อยู่ไกลคักพี่น้อง พุ้นย่างดากแอ่นแทะแลไปแล้วบัดทีเนี่ย หาแนวอยู่แนวกินนี่มักคักเด้ แนวมาขอของเพิ่นนี่มักคัก ตอนแลงงานเลาะป่าเลาะสวนนี่เป็นงานอดิเรกของเราจ้ะพี่น้อง เอ้า อีหล่ะพุ้นไปข้ามร่องมันเพิ่นเกือบขาหักบัดนี้ ไปต่อพี่น้อง พู้นเจ้าของสวนเพิ่นย่างไปจนฮอดใดฮอดหนึ่งแล้ว เพิ่นก็มาแนะนำค่ะ พู้น เพิ่นมีกล้วยหอมทองพี่น้อง เครือหนึ่งเครือบักใหญ่เลย งามคักงามแน่ เฮาก็ไปสะอี้สะออนต้นกล้วยเพิ่นเนาะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เบิ่งใดก็ย่างไปเบิ่งย่างไปชมปานกับของเจ้าของได้เด้อเนี่ย สะออนคัก กล้วยเพิ่นงามงามพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ เครือหนึ่งก็ตั้งหลายหวี อันนี้เป็นกล้วยหอมทองเด้อค่ะ ก็ยังบ่สุกเลย ถ้าสุกแล้วก็สิได้มาขอเพิ่นกินอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ย มักขออีหลี ปู้น ปลีกล้วย อันนี้ก็ยังบ่ออกลูก ยังบ่สุดเลย ก็ยังบ่เก็บเนาะ ต้นใหญ่คัก มีแต่ต้นงามๆ เลย แล้วก็เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ก็ยังก็บ่เคยเห็นนี่ <laughs> ก็ไปเห็นปลีกล้วยหนึ่ง ก็ทำเป็นกระโดดพี่น้อง ก็อยู่ใกล้ๆ นั่นแหละ ความสูงก็บ่ท่อกันเนาะ ค่ะ อันนี้ก็มา ก็สะอี้สะออนเนาะพี่น้อง เพิ่นมีพื้นที่ปลูกนั่นปลูกนี่ได้กิน ไอ้เฮานี่อยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอ มาอยู่ไกลบ้านก็มีแต่แนวหาแต่ซื้อเอา คันเพิ่นบ่เอิ้นให้เอามากินนี่ก็คือยังสิได้ซื้ออย่างเดียวล่ะ นี่ได้แล้วปลีกล้วยหนึ่งงามๆ เลยพี่น้อง มีแต่อันใหญ่ๆ มาอาศัยขอเพิ่นกินคักเลยนี่ อันนี้เอาไปเฮ็ดเมนูหยังดีน้อนี่ อันนี้เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้พี่น้องเนาะ เฮาก็กินเจเนาะ กินผักกินหมี่ กินเจ ปลีกล้วยนี่เฮาก็สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นทอดมันหัวปลีก็ได้พี่น้อง เอาไปต้มจิ้มป่นจิ้มแจ่วก็ได้ หรือว่าสิเอาไปหมกก็ได้ มีแต่แนวแซ่บๆ เลย ปลีกล้วยนี่มีประโยชน์คัก กล้วยนี่มีประโยชน์ตั้งแต่ต้นกล้วย หน่อกล้วย ปลีกล้วยนะคะ ใบตองกล้วยก็มีประโยชน์พี่น้อง เฮ็ดแนวกินได้หลากหลายเมนู แต่ว่าถือมานี่ก็ยังบ่ฮู้เด้อว่าสิมีเมนูเฮ็ดอิหยังแหน่ ได้มาสี่หัวพี่น้อง ได้มาสี่อัน ก็ลองเบิ่งว่าคันเฮ็ดเมนูใดเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่แล้วๆ ขอเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นรถบัดนี้ <laughs> เพิ่นยังเอิ้นไปเอาหน่อไม้อีกหน่อหนึ่ง พู้นเจ้าของสวนเพิ่นก็ไปตัดมาให้อีกหน่อหนึ่ง หามาให้กินหลายคัก บัดทีนี้จั่งใด๋สิกินเบิด ปวดแข้งปวดขาแน่นอนเลยบัดนี้ บ่เป็นหยัง ของมันแซ่บ สู้อย่างเดียว มันก็เลือกบ่ได้เนาะ อาหารตามฤดูกาล มีหยังก็กินอันนั้นแหละ มันปวดขาก็เฮ็ดจั่งใดได้ ปวดก็ปวดตั๊ว คันบ่มีกินนี่ติ <laughs> ทรมานคัก นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้หน่อไม้สามสี่หน่อ ได้ปลีกล้วยพร้อม ก็เบิ่งสวนเบิ่งนาเพิ่นเนาะ งามๆ เลย อันนี้บรรยากาศ ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ